ก็สวัสดีนะครับอยู่กับผมอพอลโลและอยู่กับใคร พี่อัน
อ๋ออันคนเดิมครับ
ตัว อี พูดด้วย
พูดดีครับอ๋ออันคนเดิม ไอ้ก้าวมึงยิงกูทำไมครับมึง มึงยิงกูทำไม
แตกสองครับแตกสอง โอ้โห
ตอนนี้ฮะเราจับ เอ็ม สิบหก นะฮะ
ไหนวะพี่อัน
นี่ฮะ เกิดแม่งเลยฮะ ตอนนี้เลย
ไหนวะ
นะครับ
พวกมันอยู่ไหน โอ้โคตรเหล็กเลย โอ้ยนุ่น
แรงแรง
เฮ้ย อ๋อพวกกันเอง โอ้ย
เกมอะไรวะ
คนที่แบร์ถูกยิงด้านหลังฮะ อยู่ด้านหลังคนที่แบร์
ไหนวะ
ระเบิดไปแล้วระเบิดน้ำร่องแล้วพี่แบร์ บุ้มแล้วแบร์
ใครอยู่ในบ้าน โอ้เล่นมึนยิบหาย ผมนี่มึนเลย แล้วไหนพี่อั้นวะเนี่ยจะยิงนักหน่อย เพื่อนอยู่ด้านบนหรือด้านล่างพี่อั้น
ด้านล่าง
อ๋อนั่นนั่นนั่น อุ้ย แม่ อ๋อนั่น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  โอ้ย
คนนี้แบร์คนนี้แบร์
โอ้ กด อี พูดได้
คนนี้แบร์ตายแล้วนะฮะคนนี้แบร์
มาครับมา
เอ้ย
อันนี้ของแท้แน่นอนนะไม่ได้ก๊อปไม่ได้ซื้ออะไรอ๋อเราซื้อมานี่หว่า อ๋อนั่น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 
ซื้อเกมมาใช่ไหมครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห something like that น้อง ยัดแมม โอ้
คนนี้แบร์
โอ้โหพี่อัน
แบร์นะฮะคนนี้แบร์นะครับ ไปเลยครับ
อันนี้มันโคนี่อันนะอันนี้มันโคนี่อัน ผมชื่ออพอลโลไม่ใช่โคนี่เบน นี่ชื่อผิดหรือเปล่า นี่ชื่อผิดหรือเปล่าวะ ฮะ ไม่รู้ ไหนวะพี่อันอยู่ไหนพี่อัน เฮ้ย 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 เฮ้ยมันไปไหน โอ้โห อือแตกครับ จังหวะนี้ เมื่อไหร่มันจะจบ อือหือ
สามแปดแปดแล้ว
ใครสามแปด
ฝั่ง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 แดงฝั่งนู้น
อ๋อมันมีสี่ทีมเหรอเพื่อน
ตอนนั้นแหละ
นี่ผมเพิ่งเล่นนะ ด่านนี้ แล้วเพื่อนอยู่ฝั่งไหนอะ โอ้ได้ปืนอะไรมา จะนงนงนิดหน่อยเพราะว่าอัดคลิป โอ้นั่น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  นั่น
คนนี้แบร์
แอบเอาพี่อันเหรอ
นี่คนนี้แบร์วิ่งทำไมเนี่ย
ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อน ถึงรู้ก็ต้องยิง หัวร้อนแป๊บ โอ้ โอ้
คนนี้แบร์ตายทำไมคนนี้แบร์
ลืมกด
คนนี้แบร์คนนี้แบร์
ไม่ได้ยินนะ
ปรับเป็นไม้
ฮัลโหลฮัลโหล อุ้ย นาไข่ไก่ ไหนวะ อ๋อนั่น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  ปัง พี่อันตั้งใจจะยิงเราแน่เลย อืมว่าแล้ว อือหือ ใครยิงวะ
ไม่มีปัญหาหรอ
ไม่มีแล้ว หัวร้อนแล้วตอนนี้ หัวร้อน เรากินลี่สูตรดีกว่า ว่าคน ไปก่อนไปก่อน โอ้ยชิต แหลกชิบหาย
เอา
คนนี้แบร์
ตรงนี้ไหม
อ่า คนนี้แบร์เลยตอนนี้ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น ผมนี่มันนุ๊บจริงๆในเกมนี้อืม อืม จบแค่นี้แหละอืม
Plan.